บิ๊กแดงเนี่ย นอกเหนือจากปฏิบัติการพิเศษแล้วล่ะ
ครับ
มันต้องมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่แน่นอนจึงมีข่าวคราวมาว่าด้วยเรื่องของหนึ่งคือลาออก
ครับ
สองถูกให้ออก
อืม
สาม ไม่ออก <laughs> พี่วีการที่จะ ระดับ11นะ ของสำนักเลขาธิการพระราชวังเนี่ย
สำนัก 11นะ
ระดับ11นะ จะออกไม่ออกเนี่ยมันไม่ใช่ใครให้ออกง่ายๆนะ
แต่ยังไงแล้วแต่ เส้นทางของพี่แดงจะเป็นไงต้องแบบต้องดูแบบเอกสารทางการนะต้องดูทางการอย่างเดียว
ใช่ ต้องได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่ข่าวคราวที่ออกไปกระชอน หลังจากเข้าดำรงตำแหน่ง บิ๊กแดงก็เจอมรสุมรอบแรกจำได้ปะ
ลอกไหน
รอบแรกดิวลังกาวีแล้วมีเอกสารของสำนักเลขาธิการพระราชวัง
ครับ
สั่งให้ไปฟิตร่างกาย1 เดือน
ก่อนที่จะก่อน พฤษภามิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎา
ก่อน ใช่
คือ
เหตุการณ์นั้นคือมีภาพออกไปว่า
16 18 16 18 อะไรประมาณนั้น
ใช่ บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
ครับ
ควงแขน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกเฉลิมชัยลงไปพูดคุยว่าด้วยเรื่องของ
มี
ชายแดนภาคใต้ที่ลังกาวี
ตอนนั้นมาชี้แจงว่าไปคุยเรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้แต่ว่าไปที่ลังกาวีแหละเลยเป็นที่มาของพูดกันว่าเป็นบิ๊กดิวลังกาวี
ครับ ดีลลับลังกาวี
ดิวลับ ลังกาวี
ใช่
ซึ่งถึงวันนี้ยังไม่มีใครออกมายืนยันว่าดิวตรงนั้นคืออะไร
ข่าวบิ๊กแดงออกมากระชอนท่ามกลางสถานการณ์ข่าวของทักษิณก็กระชอน
<laughs> มันเหมือนแบบคู่ขนานหรือว่าไปด้วยกันหรือเปล่างงมากเลย
ไม่รู้แต่นายทหาร ของเหล่าทัพ
ครับ
ก็เฝ้าติดตามเรื่องนี้เรื่องที่จะพาทุกท่านมาติดตามคือเรื่องของ บิ๊กแดงบิ๊กแดงหายไปไหน
โอ้นี่มีการพูดถึงกันเยอะนะผมว่าตลอดสัปดาห์ที่แล้วจนถึงสัปดาห์นี้นะ
ครับ
มีถ้าแบบคน search ใน Google หรือว่า search เลยเนี่ยคำว่าบิ๊กแดงเนี่ยคนค้นหาเยอะ
ร้อนแรง
เป็นชื่อที่ ร้อนแรงที่สุดนะ
มี ข่าวลือ ข่าวกระชอนข่าวลวงมากมายครับ
ครับ
ว่า พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ จะลาออกจากการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรองเลขาธิการสำนักพระราชวัง ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาโดยเฉพาะบรรดา
ครับ
FC อภิรัชต์คงสมพงษ์
มี FC ด้วยเหรอ
มี FC
อ่าฮะ
ออกมาสนับสนุนให้ยังทำหน้าที่ต่อไป
ต้องบอกว่าถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะต้องบอกยังไม่
ถึงตอนนี้ ข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นแต่คนตั้งคำถามว่าตกลงบิ๊กแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะ
เพราะนี้ถ้า ครับ
สัญลักษณ์ของนายทหารที่ จงรักภักดีและปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติราชบัลลังก์เนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ คือคนถามมันเยอะว่าแล้วเส้นทางบิ๊กแดงต่อไปจะเป็นยังไงไอ้นี่ถามกันเยอะเพราะต้องบอกว่าพอพูดถึงบิ๊กแดง ในตระกูลคงสมพงษ์เนี่ย
ครับ
โอ้ไม่ใช่เฉพาะรุ่นลูกอย่างเดียวนะคนนึกถึงกลับมาถึงรุ่นพ่อ29ต้องบอกว่าคุณพ่อในกองทัพเนี่ยเป็นผบ.สสนะสูงสุดนะ กว่าที่จะลูกจะมาเป็นผบ.ทบ.เนี่ย
ครับ
เตรียม20ใช่ไหมบิ๊กแดงเตรียม20ไหม
ใช่ใช่
ห่างกัน29ปีอ่ะ จากบิ๊กจ๊อด
มาเป็นบิ๊กแดง
มาเป็นบิ๊กแดงเนี่ย29 ปีที่บิ๊กจ๊อดผบ.สส
ครับ
บิ๊กแดงผบ.ทบ.รุ่น20เพราะนั้น
นายพลเสื้อครับ
ทำไมเสื้อเก่า
เอาบิ๊กจ๊อดก็ใส่เสื้อสลิมอย่างนี้พุงปลิ้นอยู่อย่างเงี้ย
แล้วบิ๊กแดงอ่ะบิ๊กแดงครับไหม
ครับเหมือนกัน
ก็โอเคนะ
ครับเหมือนพ่อ ตัวตรงแนวเลย พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์คือ ผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
มีอัตราเทียบเท่ากับอัตราจอมพล
ใช่ไหม
หลังจากเกษียณอายุราชการ ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ให้ไปทำหน้าที่ในฐานะรองเลขาธิการสำนักพระราชวัง
โอ้ยเคยจำได้ตอนนั้นตอนยังเป็นผบ.ทบ.อยู่ speech ออกมาเนาะ
โอ้โห
speech ออกมาเกี่ยวกับการปกป้องสถาบัน ทั้ง3สถาบันหลักของประเทศไหมโอ้โห
ใช่ใครเวลาที่บิ๊กแดงพูดถึงเรื่องสถาบันเนี่ยน้ำตาจะไหลอ่ะ
ใช่ไหม
บางที น้ำตานั้นไหลเหมือนกัน
ใช่ไหม
หลังจากเข้าดำรงตำแหน่ง บิ๊กแดงก็เจอมรสุมรอบแรกจำได้ปะ
ลอกไหน
รอบแรกดิวลังกาวีแล้วมีเอกสารของสำนักเลขาธิการพระราชวัง
ครับ
สั่งให้ไปฟิตร่างกาย1 เดือน
ก่อนที่จะก่อนพฤษภามิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎา
ก่อน ใช่
คือ
เหตุการณ์นั้นคือมีภาพออกไปว่า
16 18 16 18 ไปประมาณนั้น
ใช่ บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
ครับ
ควงแขน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเฉลิมชัย
มี
พลเอกเฉลิมชัยลงไปพูดคุยว่าด้วยเรื่องของ ชายแดนภาคใต้ที่ลังกาวี
ตอนนั้นมาชี้แจงว่าไปคุยเรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้ แต่ว่าไปที่ลังกาวีแหละ
ครับ
เลยเป็นที่มาของพูดกันว่าเป็นบิ๊กดิวลังกาวี
ดีลลับลังกาวี
ดิวลับ ลังกาวี
ใช่
ซึ่งถึงวันนี้ยังไม่มีใครออกมายืนยันว่าดิวตรงนั้นคืออะไรหรือว่าเกี่ยวข้องกับปัญหาภาคใต้อย่างที่พูด
แต่ ไม่มีใครรู้แต่เอกสารนั้นบอกว่า ซ่อมสุขภาพ
ใช่ไหม
ให้ไปปฏิบัติการซ่อมสุขภาพเป็นระยะเวลาตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมจนถึง17นู่นสิงหาคม
อ๋อตั้งแต่ตอน
1 เดือน
ข่าวมาตอน16 กรกฎาคม
หลังจากนั้น บิ๊กแดงหายเงียบ
ครับ
มีบางครั้งบางคราวที่ออกมาบ้างแต่ปัจจุบันเนี่ยถูกตั้งคำถามว่าตกลง
โอ้ตั้ง
บิ๊กแดงยังไง
คือตั้งแต่ 16 กรกฎาคมก็หายมาจนเพิ่งนี้แหละสัปดาห์นี้ที่พูดถึงกันเยอะ
ครับ
โอ้นี่หลายเดือนเลยนะ
ในโครงสร้างของ สำนักพระราชวังเนี่ย มีเลขาธิการสำนักพระราชวังเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด
ครับ
มีรองนะพี่วี
อืม
รองเลขาธิการสำนักพระราชวังทั้งหมดเนี่ย
อืม
7 คน
ครับ
มีผู้ช่วยเลขาธิการ1 คน
อืม
มีอธิบดี1 คนคือคุณกฤษ กาญจนกุญชร อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
1 คน
อืม
ที่เหลือ รองอธิบดีเนี่ยนะ
ครับ
อีก5 คน
ทั้งหมด7
และผู้ช่วยอธิบดีอีก1 คน
ครับ
นี่คือโครงสร้างใหญ่ของสำนักเลขาธิการพระราชวัง
ใช่ไหม
บิ๊กแดงคือหนึ่งใน รองเลขาธิการ
อืม
แล้วก็ในบทบาทของสำนักเลขาธิการ พระราชวังเนี่ยนะ
ครับ
บทบาทของสำนักพระราชวังเนี่ยถือว่ามีบทบาทกว้างขวางตามกฎหมายนะ
เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้แล้วต้องบอกว่าเส้นทางของบิ๊กแดงเนี่ย หลังจากนี้ ก็ยังมีคำถามอยู่นะ
นี่ข่าวบิ๊กแดงออกมากระชอนท่ามกลางสถานการณ์ข่าวของทักษิณก็กระชอน
<laughs> มันเหมือนแบบคู่ขนานหรือว่าไปด้วยกันหรือเปล่างงมากเลย
ไม่รู้แต่นายทหาร ของเหล่าทัพ
ครับ
ก็เฝ้าติดตามเรื่องนี้ เพราะมันมีเชิงสัญลักษณ์อะไรหลายหลายหลายอย่าง
คื ออยู่วงเวทีไหนเนี่ยผมว่าทุกคนถามแต่เรื่องบิ๊กแดงเนี่ยไม่ถามเรื่องอื่น ถามเรื่องคุยเรื่องบิ๊กแดงก่อนเรื่องแรกถามเรื่องปรับครม.เรื่องที่สอง
พี่ ใช่
ถามเรื่อง ปัญหาตลาดทุนปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะหลังๆแต่เรื่องบิ๊กแดงคุยกันก่อน
หลัง มันสะท้อนอารมณ์ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์โอ้โหเรื่องราวบิ๊กแดงเนี่ยก็ชนนะ
เพราะ คือ อย่างพี่โอว่านะอันแรกเลยการ พูดคุยตั้งคำถามหรือว่าสงสัยเรื่องของบิ๊กแดงเนี่ยมันสะท้อนอารมณ์ อันที่สองสะท้อนว่าบิ๊กแดงเป็น new maker เป็น key maker สำคัญนะ
ใช่
ของระบบ โครงสร้างของประเทศนะเพราะฉะนั้นคนพูดถึงไงเพราะฉะนั้นการขยับปรับเปลี่ยนหลายอย่างของบิ๊กแดงย่อมจะมีผลต่อทิศทางต่างๆเพราะฉะนั้นคนใครๆก็สนใจโดยเฉพาะชนชั้นนำต่างๆไม่แปลกนะ
ใช่
ไม่แปลก
บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ บรรดาสายข่าวที่เป็นผู้ง่ายคือชั้นนำ
ครับ
ของประเทศเนี่ย เขาก็พูดคุยกันเรื่องเดียวนั่นแหละ
อืม
นั่นคือว่าตกลงบิ๊กแดง
อยู่ไหน
ยังไงและอยู่ไหน
ยังไง จะไปไงต่อ
จะไปยังไงต่อ
ต้องบอกว่าถึงตอนนี้ได้บรรทัดได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งคือยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิมครับ
ครับถึงตอนนี้นะ
ยังอยู่ที่เดิม
ก่อนหน้านั้นระหว่างทางไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ปลายทางตอนนี้ณเวลานี้ยังอยู่ที่เดิมฮะ
แสดงว่า บิ๊กแดงเนี่ย นอกเหนือจากปฏิบัติการพิเศษแล้วล่ะ
ครับ
มันต้องมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่แน่นอน จึงมีข่าวคราวมาว่าด้วยเรื่องของหนึ่งคือลาออก
ครับ
สองถูกให้ออก
อืม
สาม ไม่ออก <laughs> พี่วีการที่จะ ระดับ 11 นะ ของสำนักเลขาธิการพระราชวังเนี่ย
สำนัก 11นะ
ระดับ 11 นะ จะออกไม่ออกเนี่ยมันไม่ใช่ใครให้ออกง่ายๆนะ
แต่ยังไงแล้วแต่ เส้นทางของพี่แดงจะเป็นไงต้องแบบต้องดูแบบเอกสารทางการนะต้องดูทางการอย่างเดียว
ใช่ ต้องได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่ข่าวคราวที่ออกไปกระชอนนี่คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็จับตาเรื่องนี้อยู่เพราะบิ๊กแดงคือสัญลักษณ์เห็นไหม
กระชอนมากนะ อ๋อใช่ครับ
ฝั่งของเสรีประชาธิปไตยพี่วีบอกเสรีก้าวหน้า
ไม่ใช่ ก็จับตาไหม
ก็จับตาเรื่องนี้ เพราะอะไร
เพราะจะมีผลกับเขา
เพราะเขาวิ่งชนกำแพงอยู่แล้ว <laughs> เขาก็จับจ้องมองเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้น
เออ
เส้นทางของบิ๊กแดง อดีตนะแม่ทัพภาคที่หนึ่งอดีต
โอ้
ขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกอดีตผู้บัญชาการทหารบก
คือ โอ้นี่คอแดงรุ่นแรกวะ
โอ้โห คอแดงรุ่นแรกและสร้างกองกำลังเนี่ย
คอแดงรุ่นแรกนะ
คอแดงรุ่นแรกเลย
ตอนนี้ถือว่าตอนนั้นไอ้ทหารที่พี่โอวิเคราะห์บ่อยๆมีสาย มีกี่สาย
สายคอเขียวกับคอแดง
คอเขียวคอแดง
คอเขียวคือนายทหารที่ไม่เข้าไปฝึกอบรมในหลักสูตร
ซึ่งเริ่มน้อยมากเลยนะ
ชกคอแดงเนี่ย
จคอแดงเนี่ย
ชกมท
คอแดงเนี่ยนะ
มทบ
ฝั่งเนี้ยนายทหารฝั่งเนี้ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะไปดูในกองทัพ ในแบบกองทัพต่างๆนะทบสส ทลทอ อันดับแกนนำตัวเนี้ยผ่านชกคอแดงหมดเลยนะ
หมด
ใช่
ตอนนี้ พี่วีดูนะผบ.ทบ.บิ๊กต่อ
อบต คอแดง
คอแดง
ครับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดบิ๊กออฟคอแดง
คอแดงอ่ะ
รุ่นแรกด้วย
รุ่นแรกนะ
ทร
ทล
อดุงคอแดง
อดุงคอแดงนะ
เอ้ามาใหม่มาทอ
ทอ
คอแดง
โอ้นี่เราแกนคอแดงหมดเลยเหรอ
ปันภักดีก็คอแดง
โอ้แล้วพวก เดิมวงเทวงวงเทวันไปไหนหมดแล้ว
วงเทวันเริ่มอ่อนกำลังลง
วงเทวันบุรพาพยัคฆ์
บูรพาพยัคฆ์ยิ่งอ่อนแรงลงกว่า
ถ้าแกนของบุรพาพยัคฆ์นี่คือไง ลุงตู่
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 ลุงตู่ลุงป้อม
ลุงตู่ลุงป้อมบุรพาพยัคฆ์วงเทวัน
ผสม
ผสม
ลุงตู่ลุงป๊อก
อ๋อลุงป๊อกวงเทวัน
สายวงเทวันคือสายที่อยู่ในปริมณฑลในทัพภาคหนึ่ง
พ อ สามปอลดบทบาทอำนาจลงเนี่ย วงเทวันบูรพาพยัคฆ์นี่ก็ ลดไปเรื่อยนะ
ลอยหลอลงอ่อนแรงลงอ่อนแรงลง
เมื่อก่อนสายนี้ต้องบอกว่าสายนี้นะก่อนที่จะมีชกคอแดงเนี่ยสายเนี่ยวงเทวันบูรพาพยัคฆ์เนี่ยนะตรงนี้นะโอ้แรงมากเขายึดแล้ววางล่องวางเข้าแบบเข้าลายเนี่ย
เขายึดมา พี่วี
กองทัพเพียบ
ฝั่งบูรพาพยัคฆ์เนี่ยเติบใหญ่มาจากฝั่ง ตะวันออก
ต้องออกไง
ปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรี
สาแก้วใช่ไหม
นี่
ซึ่งที่บอกลุงป้อมมีฐานเสียงทางการเมืองก็เพราะ
ก็มา
เขามาทางนี้ใช่ไหม
จากนั้น เสร็จแล้วพอเข้านี่เสร็จสไลด์เข้า
เออ
รอหนึ่งรอ
เอาต้องมองเราหนึ่งก่อนไปแม่ทัพภาคหนึ่งก่อนป่ะ
พลหนึ่งพลหนึ่ง
เอาพล
แล้วแซงคิวคนอื่นพุ่งเข้าไปที่ทัพภาคที่หนึ่ง เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งแซงพลุดทะลุขึ้นไปเข้าลายห้าเสือ พรวดขึ้นไปก็ผบ.ทบ.
แล้ว บิ๊กแดงอ่ะ
ไอ้ทัพภาคที่หนึ่งทั้งหมด
บิ๊กแดงมาลายไหนตอนแรกๆเลย
บิ๊กแดงไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยเหรอ
ไม่ใช่เลยมีอยู่อย่างเดียวคือตอนนั้นเข้าไปเป็น หน่วยทหารปืนเล็กเบา
อ๋อ
อยู่ที่ฉะเชิงเทราที่แปดริ้ว
ที่มีความใกล้เคียงนิดหน่อย
ใช่แล้วก็สไลด์เข้ามา
เออ
ที่ทัพภาคที่หนึ่ง แล้วขึ้นพรึด
โอ้แล้วขึ้น เลยยาวเลย
สมัยบิ๊กตู่
อ๋อก็
สมัยลุงตู่
ถามว่าก็บิ๊กแดงก็สมัยลุงตู่นะ
ตอนนี้
ขยับ
มันเบียดกันพี่วี
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมัยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะวางมือ คืนความยุติธรรม
อ๋อจำได้ตอนนั้นมีปัญหา
ให้กับแม่ทัพภาคที่หนึ่งหนึ่งท่าน ที่ตอนนั้นหลุดออกไปจากวงจรและตอนนี้กลับมาเป็น ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
แล้วคืนความยุติธรรมให้กับทลด้วยป่ะ
ใช่
ทลใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเส้นทางของบิ๊กแดง
ครับ
ที่มีข่าวกระชอนอยู่ใน ปัตตภีเนี่ย
ครับ
มันจะมีผลทั้งในส่วนของ ความเชื่อมั่นในกองทัพมันมีผลต่อเรื่องของจิตวิทยามวลชนว่าด้วยเรื่องของฝั่งอนุรักษ์นิยม และมีผลในเรื่องฝั่งเสรีประชาธิปไตยก้าวหน้า
และอย่างที่บอกครับบิ๊กแดงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงนะเป็นแบรนด์ชัดเจนนะมีภาพลักษณ์ชัดเจนเรื่องของความ มั่นคงเพราะฉะนั้นต้องจับตาต่อไปว่าเส้นทางของบิ๊กแดงเนี่ยที่มีการพูดถึงมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสุดท้ายแล้วจะไปหยุดอยู่ตรงไหนนะครับ